อันนี้แอปเปิ้ล นี่คือแอปเปิ้ลกวนแล้วนะคะ ตากแห้งแล้วทำเป็นเส้นนะคะ เพราะว่าแห้งมากเลย เราตากลมในบ้านนะคะ ลมอุ่นๆในบ้าน อันนี้ก็ผลไม้สดๆจากสวนเรามาทำเป็นแอปเปิ้ลกวนนะคะ แอปเปิ้ลแห้ง นี่กวนแอปเปิ้ลนะคะ แอปเปิ้ลเราเก็บมาเยอะๆ แล้วก็มาหั่นหั่นหั่นเอาแต่เนื้อนะคะ เอาเม็ดมันออกนะคะ แล้วก็ต้มปิดฝาต้มไฟอ่อนๆไป ตอนนี้เริ่มเละละ เริ่มเละแล้ว เรากวนไปเรื่อยๆ กวนเรื่อยๆ ก่อนจะใส่น้ำตาลนะคะ อันนี้เราไม่เอาเปลือกออกนะคะ เพราะว่าอยากได้สีสวยๆ เปลือกเอาไปด้วยเลยนะคะ นี่เราจะมากวนตาก เหมือนกวนตากเหมือนมะม่วงกวนนะคะ นี่เราเอาเปลือกมาด้วย ล้างๆ เข้า เอาแค่เมล็ดมันออกนะคะ แล้วก็ต้มเลย ต้มปิดฝาไฟอ่อนๆไปก่อน แล้วก็พอมันเริ่มเดือดใส่น้ำไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าแอปเปิลไม่มีน้ำหวานเยอะเท่าไหร่ มีแต่เนื้อ